สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องหญิงครับพามาอัปเดตรอบเช้าครับเมื่อวาน รอบค่ำไม่ได้อัปเดตนะครับ ไป ธุระกลับมา มืดครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายยามมื้อแลงให้เบิ่งเนาะมาเบิ่งยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ว่า ทีมงานช่าง กำแพง ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ เพิ่น เดิน ดำเนินการเดินงานไปหอดใสแล้วนะครับนี่ นี่คือในส่วนของกำแพงด้านหลังของน้ำนะครับ นี่ อันนี้เขาก็เห็น สาเหตุ น้ำ ตัวนั้นนะ มันไหลลงหันมันก็สอดทะลุมานี่นะครับ นี่เห็น เขาก็สิได้เฮ็ดป้องกันไว้นะครับ ห้องแล้ว อ๋อเนี่ยเพิ่นเฮ็ดคาน กอนะครับเมื่อวานนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กอเรียบร้อยนะครับ นี่ สวยงามครับ ด้านหลังกอขึ้น มองนี่ขึ้นสี่ชั้นนะครับ ขึ้นสี่ เดี๋ยวพาไปยางข้างนอกดีกว่า เดินด้านนอกดีกว่านะครับ พัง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  เอา นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือ ท่อนะครับ หู้ที่เพิ่นเว้นไว้เพื่อที่สิใส่ท่อระบายน้ำนี่นะครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง ความ ด้านนี้คือ ก่อออกมาติด ขอบเลยนะครับ ก่อผนัง ออกมาติดขอบด้านนอกเลยครับพี่น้อง คือฝั่งนั่นน่ะจะก่อกลางเสานะครับ ฝั่งด้านข้างฝั่งพุ่นจะก่อกลางเสากลางคานนะครับ แต่ฝั่งนี้จะก่อชิด ขอบด้านนอกเลยนะครับ นี่ สังเกตความแตกต่างนะครับ ก่อแล้ว ก็สิมีเททับ ด้านบนนะครับเทคานทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ จะฉาบนะครับ การฉาบคือป้องกัน การผุกร่อนของ อิฐบล็อกนะครับ เวลาน้ำซึมถือ ลมถือฝนถือแดดพวกนี้นะครับ นี่ฉาบเสร็จทาสี ก็สิมีความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้คือกำลังรอเสานะครับพี่น้อง จุดนี้เพิ่งรอเสานะครับก็เลยยังบ่ทันได้ก่อเนาะ ตรงนี้ก็หา หาแถวนะครับ เนี่ย ยังบ่เสร็จครับพี่น้องยังบ่เสร็จนะ เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ด จักสั้นสิก่อแบบใดสิเฮ็ดลักษณะใดต่อนะครับ แต่นี่คือ คร่าวๆ เนี่ยหม่องนี้กำลังรอนะครับเสา แกะแบบเสาออกกะสิก่อเพิ่มนะครับ นี่เพิ่นวางเหล็กวางอีหยังไว้เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องนี่ นี่ เหล็กเอาไว้ยึด ไว้ ยึดตัว ตัวประคอง ตัวประคองกำแพงนะครับแต่ว่าแนมเบื้องนี่คือมัน อื้อหือ มันยิ่งกว่าคานคานไอ้โรงงานอุตสาหกรรมหมดเลยครับนี่นี่ คานใหญ่ครับ แน่นหนามาตรฐานอีหลีครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้คือ ก่อตามแนวเอ็นนะครับ นี่ แล้วเพิ่นก็จะฉาบนะครับ หลังจากฉาบแล้วเราสิเห็นความงามความเนียนนะครับ นี่มาเบิ่ง หม่องนี้ก็คือ ที่บ่ทันก่อเพราะว่าเอาไว้ขนของครับ เวลารถปูนมา เวลาเอาอิฐเข้าจังซี่นะครับนี่ เข้าง่ายเข้าง่ายออกง่ายนะครับ เอาไว้เฮ็ดที่หลังหม่องนี้ถือว่าเป็นช่องทาง สัญจร การเข้าออก เพื่อเฮ็ดงานมันสิง่ายขึ้นนะครับอย่าเพิ่งปิดทางเจ้าของว่าซั่นเถาะ นี่ นี่ จุดที่ก่อแล้วนะครับ กำแพงฝั่งนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นฝั่งหนึ่งที่โชว์ เป็นกำแพงโชว์นะครับเพราะว่า รถเดินทางมาตั้งแต่เส้นนี้นี่แนมมาสิเห็นเลย สิเห็นกำแพงฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็นจุดจุดที่โชว์ ไผขี่รถผ่านไปผ่านมาสิเห็น จุดนี้ก็เลยเฮ็ดบ่คือบ่คือฝั่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังคือจุดปิด ฝั่งนั้นบ่ค่อยมีใครเห็นนะครับ แต่ฝั่งนี้คือ กำแพงโชว์นะครับ นี่การก่อกลางคาน แล้วก็เทคานทับอีก นี่ครับ เบ้ยพี่น้องเอ้ย ด้านบนนี่สิเฮ็ดลักษณะใดสิใส่ลูกกงหรือสิใส่อีหยังแบบใดจังใดกะค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้องลุ้นไปพร้อมๆกันครับบ่าวโทนก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิเอาเหลี่ยมใดลายใดเนาะ นี่ ความงามมีให้เห็นครับ ส่วนเหล็กเนี่ย เหล็กตัวนี้นี่เฮาเฮามีหม่องเฮ็ดหม่องใส่แล้วพี่น้อง โครงการต่อไปของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ที่สิเฮ็ด เหล็กพวกนี้มีประโยชน์ครับ เดี๋ยวรออัปเดตเดี๋ยวบ่าวโทนจะ ถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่ง รอติดตามผ่านช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อเอกบ่ได้มากะ เดี๋ยวบ่าวโทนถ่ายแล้วก็ส่งคลิปให้เพิ่นนะครับให้เพิ่นอัปเดตก่อน เพื่อที่จะ ไอเป็น คลิปสร้างรายได้ให้ครอบครัวเพิ่นนะครับแล้วทางทีมหลังบ้านก็จะถ่าย อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ ดูครับ ดูความสวยงามนะครับ ความแน่นหนาความมาตรฐานนะครับมื้อวานยามมื้อแลงบ่ได้อัปเดตอัปเดตยามเช้าก็ได้ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการอัปเดตเนาะก่อนที่ช่างเพิ่นสิมา ลงมือเฮ็ดต่อนะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง ความมาตรฐานนะครับความเร็ว ความสวยงามความมาตรฐานเห็นให้เห็นทุกมือครับ ถ่ายสิบคลิปยี่สิบคลิปก็ได้รับคำชม เข้ามาภายในคลิปคอมเมนต์คำชมเข้ามาทุกคลิปครับ คนเป็นช่างคนเป็นผู้รับเหมา พ่อใหญ่ช่างดีใจจนพุงโลหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ผลงานออกมาดีนะครับ ดีใจจนพุงโลหมดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน รถตู้ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเด้อครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ